ฮะ ชุดนี้เหรอ หรออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ ทำไมอ่ะ
หัวใจติดดิน
อ๋อ
ใส่เสื้อ
โชว์ใหม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ เปิดวงสนามแพงรอบสอง โอ้โหเสียงอ่ะ เสียงอ่ะ ลดไปปะ โชว์ใหม่ รถ หัวใจติดดินส่วนกางเกงยีนเก่าๆเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะคะ ดีมากนี่คือธิดาลำเพลินดาวรุ่งตลอดกาล โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการ อยู่เมืองสวรรค์แต่เป็นชนชั้นติดดิน เวอร์มาก แล้วสวยมากเลยเนาะ โชว์ทำออกมาได้ดีแล้วก็ทำออกมาได้สวยและเสียงอุ๋งอิ๋งเนี่ย ดูสิ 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 ไม่ธรรมดาค่ะ ทำดีทำถึงถูกต้อง อ๋อตอนแรกก็ตกใจอยู่ว่าเอ้าทำไมใส่ชุดนี้ อ๋อโอเคใจเย็นๆแล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใช่ไหม โอ้โหแล้วสวยมากที่ดาลำเพลิงดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอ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 ง ทำถึงทำดีทำจึ้งโนหนึ่งแห่งวงการหมอลำต้องคนนี้ค่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง